เคโนสวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วหรือยังคะ กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ไว้ทักทายกันได้นะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นบ้านสวนสวยๆนะคะ ตัวบ้านก็สวยค่ะ ทำเลก็สงบนะคะ มีความเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ พร้อมกับสวนผลไม้นะคะ บนพื้นที่ค่ะทุกท่าน ได้สัมผัสกับธรรมชาติและบรรยากาศดีๆนะคะ บรรยากาศแบบนี้ล่ะค่ะที่เหมาะกับการอยู่อาศัยนะคะ บ้านสวนไว้พักผ่อนสบายๆค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว้างๆนะคะ เนื้อที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ ตารางวาค่ะ อยู่ติดถนนลาดยาง ไม่มีน้ำท่วมด้วยนะคะ แปลงนี้ อยู่บ้านหนองโพง อำเภอแกลง จังหวัดระยองค่ะ บ้านหลังใหญ่ หนึ่งหลัง สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ โรงจอดรถ หนึ่งโรงค่ะ และมีสวนผลไม้ด้วยนะคะ มีทั้งทุเรียน มังคุด และเงาะเลยทีเดียวค่ะ บนพื้นที่นะคะ ราคา สองล้านเก้าแสนบาทค่ะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนในทันทีเลยนะคะ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนอง และยื่นกู้ให้ฟรีด้วยค่ะ สนใจนัดชมบ้านได้นะคะ ติดต่อโทรคุยได้ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ มี ไอ ดี ไลน์ผู้ขายด้วยค่ะ สองช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยทีเดียวนะคะ ไปดูพื้นที่ตรวจสอบเลขโฉนดให้เรียบร้อยเพื่อความสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ